ข้าวเหนียวมันไหม้ได้เหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดู
ชั่วโมงแล้ว
ช่อง YouTube บ้านลุงพลนะคะ
แล้วอยู่โน่นแล้วหนูก็มานั่งรอสอง
ตอนนี้
แล้วเนี่ย
ตอนนี้
ใครบอกหน่อยสวัสดีครับใคร
นั่งรอสองชั่วโมง
บอกหน่อยอันนี้คือใครครับ
เพราะว่ามันเป็นขบวนสุดท้ายนะ
ถูกต้องเลยครับ
เออขบวนสุดท้าย
ฝากช่องเลยชื่อช่องอะไรครับ
พลาดขบวน
ไม่ได้ทำแล้ว
จบเลยนะ
ทำไมไม่ทำอ่ะ
ไม่ได้กิน
ขบวนไฟบังคับ
พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมเพราะว่าแล้วแต่เขา
เดี๋ยว
เขาไม่มา
แล้วแต่เขาอ่ะ
มากอกน้ำลูกอย่าลืม
นี่นะคะพ่อค้าน้องมิวสิก
มี อยู่บ่
ได้กินหนึ่งกะหล่ำปีก็แก้วบ่มีสับ
เอาเอาส้มผักเสี้ยนกับไอ้
จะบาทลูก
เป็นเก้าสิบจ้ะ
ส้มผักธรรมดาส้มผักเสี้ยน
อันนี้ยังถุงเลย
มากอกเด้มากอกของหน้า
ไหนส้มผักเสี้ยนไม่ใช่มั้ง
อ๋อโอเค
โอ้นี่ไง
แม่ค้าน้อย แม่
เอาพริกป่นแน่
ค้าน้อย
อันนี้ไม่เอา
เอา
จำชื่อได้แล้ว
ของดอง
ค่ะ
ผักตะกะหล่ำอุ้ยเมื่อนี้ตั้งใจกินกะหล่ำปีกินกับแก้ว
แล้วก็ไอ้ปลาหมึกแห้ง
มีบ่ปลาทูนะ
ปลาหมึกถุงเท่าไหร่นะ
จ้าเอ๋
ยี่สิบ
ไม่มาสองวัน
ยี่สิบสองสิบเป็นสี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้ว
ครัวนี้ได้ตำมะถั่วเอาแล้วพี่พี่ลอมไปไหน
บาท
นึกเขาอยู่บ้านหนูบ่
โอ้ยพอดีสองถุงพอดีเป็นร้อยเลย
แมงน้องแมงยังไม่ได้ซื้อเอาเดจังกึมได้อะไรคะ ได้ปลาหมึก
ยี่สิบบาทใช่ไหม
ถุงทองไปแล้ว ถุงทองจะไปแล้ว ถุงทองกับแม่ไปแล้วนมเปรี้ยวนอนรออยู่หน้าบ้าน
เอาตังมาไหมเอามาถุงไป
อืมพี่กิมซื้อมัมบ่ซื้อผักดอง
หมดแล้ว
เมื่อแล้วบ่ได้ไปแล้วบ้านกกตุม
เอียงอยู่นี่
เกี่ยงอยู่เกี่ยงอยู่สถานีต่อไป
เออ
ค่ะ
เก้าบาทสถานีต่อไป
อืมสถานีต่อไปสถานี
พรุ่งนี้มะขัวตำมะขัว
หน้าองค์ปู่ปริจิตร
มะเขือสุกมะเขือเขือเต็มอยู่ด้วยหันนะ
โอ้สุกแล้วบ่แม่
สุกแดงหุงอยู่มะเขือเขือนี่อันนั้น
จ้าหนูซื้อแล้วหนูซื้อถุงหนึง
โอ้ยบอกอยู่มันอยู่หันมันแดงหุงอยู่เอา
ค่ะ
เอามะเขือไปตำอยู่นี่
ค่ะหนูซื้อถุงหนึง
เอาอันนั้น
เป็นสี่สิบจ้ะ
อืม
ไม่ยังอันนี้นะแกงเพชรบ่ลือโต๊ะต้มยำ
อันนี้มันหยังนี่ปลาซิว
ต้มยำรวม
ปลาซิวหน่อย
ห้าบาทหอมห้าบาท
ปลาซิวหน่อย โอ้เอาเงินมาซื้อบักพริกจักถุงเลยเด้อ
ทอนสิบห้าทอนสิบห้า
เก้าสี่สิบหกสิบเป็นหกสิบ
นี่ค่ะบักกอกค่ะบักกอกใส่บักตำบักทั่ว
อยู่ใน
ธนาคารจะขนาดไหน
ทางโน้นขาย
เป็น
ทางนี้รับตังค์จอนตังค์อืม
หกสิบบาทหกสิบบาท
ขอบคุณครับที่มาซื้อสร้อยครับบัดนี้
หกสิบบาทจ้ะ
หมดแล้วหมดไปบัดนี้
เพราะว่าเออ อันนี้สิบบาทสองอัน อันนี้ยี่สิบเป็นซาว อันนี้ซาวเป็นสี่หกสิบ
อืม
เอารวย
คนรวย
อืม นี่นะคะก็คือบรรยากาศ
มีแต่คนเอาแบงค์พันมาซื้อ
กับข้าวยามค่ำนะคะ เป็นในรอบสองวันนะคะสองวัน วันนี้
สิบปอบ
กับข้าววันที่สามเนาะวันที่สามกับข้าวมานะคะ
แมนแมนมันจะมีเลขอยู่เห็นอยู่
กับข้าวเพิ่งมาเนาะ
ส่งมาให้ดูในไลน์อยู่
ตอนเช้านี่ไม่มีใครมาเลย
เดียวทั่วทั่วเลย
นะ ขายดีมากเลยนะคะ จะเกลี้ยงคาร้านแล้วนะคะ
บอก
อ่ามารอบที่สองแล้ว
ปลอมปลอมเชี่ยว
ไม่มาหลายวันแล้วสองวันแล้ว วันนี้วันที่สามแล้วก็เป็นรอบแรกนะคะ เอาซื้อกันค่ะซื้อกันค่ะจะหมดที่บ้านกกอกนี้ละค่ะนะคะ อาจจะไม่ได้ไปบ้านกกตูมนะคะ สถานีต่อไปก็คือหน้าบ้านลุงพลนะคะหน้าหน้าบ้านลุงพลป้าแตนหน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะตลาดน้อยบ้านลุงพลด้วยนะคะเอาขอบคุณค่ะที่มารับชมค่ะ ช่องหนูนะพาไปดู นี่น้องมิวสิกครับ
ขอบคุณ
ช่องมิวสิกครับผม
ตัวเองว่ามีศูนย์แปดห้า
ไม่เห็นหน้าน้องมิวสิกเลย ติดตามช่องน้องมิวสิกด้วยนะครับ
อันก็ซื้อ
เอ้าไม่มีเวลาเหรอลูกไปโรงเรียนเหรอ ไปโรงเรียนครับน้องมิวสิกก็ค่อยทำทำไปเรื่อยๆก็ได้ นานๆค่อย
จะซื้ออายุ
บ้างค่อยโพสต์ก็ได้ลูกอืมขอบคุณครับ น่ารักมากเลยนะครับอืมพ่อค้าน้อยครับผม โอเค
จ่ายอยู่เขา
ฝากรับชมช่องน้องมิวสิกนะครับกับข้าวมาแล้วจ้า
ซื้อไปเถอะซื้อไปเถอะ ซื้อได้